ร้อยได้แล้วนะ
ประมาณนี้ครับ
นี่ครับประมาณนี้นะ โอ้ นี่ครับอาทิตย์เป็นแผ่นใหญ่นะ เนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด มุมตึกกระทุ่มแบนนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนักเก็ตนะครับห้าบาทนะครับ
ว่าไงครับ
มีนักเก็ตก้ามปู
ก็ได้อยู่นะ
ห้าบาทนะครับนักเก็ตไก่ห้าบาทนักเก็ตกุ้งห้าบาทแล้วก็ นักเก็ตปลาห้าบาท
ขอบคุณครับ
ปวดห้าบาทนะครับอืม
ข้าวผัดอะไรดี
ทุกอย่างห้าบาทเลยนะที่ร้านนี้นะ ทอดเสร็จแล้ว สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
อ่าอยู่ร้านพี่ขายกี่วันครับที่เนี่ย
อ่าตรงนี้ผมขายอังคารกับ
ศุกร์สองวัน
ศุกร์สองวันครับ
อ๋อ เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณ บ่ายสามครับผม
ครับประมาณบ่ายสาม
ถึงประมาณสักสองสามทุ่มนะครับ
อ๋อประมาณสองทุ่มนะฮะ ขายสองวันอ๋อแล้ววันอื่นไปขายที่ไหนฮะ
วันอื่นผมขายหน้าบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับ
บิ๊กซีอ้อมใหญ่เป็นเป็นอะไรครับตรงนั้นนะ
ครับ เป็นคล้ายๆตลาด ประจำทุกวันนะครับ
โอ้
ยาวเลยครับผม
ยาวเลยนะอืมขายแค่สองที่
ครับ ขายแค่สองที่ครับผม
ครับครับโอ้ห้าบาททุกอย่างเลยนะ
ห้าบาททุกอย่าง
โอ้ร้านนี้ครับ
กุ้งปลาไก่ข้าวปูอัดครับ
ครับ อันนี้อันนี้คือเป็นอ่าเป็นแบรนด์ของไอ้นี่ใช่ไหม
เป็นแบรนด์เลยครับผม
P
พี เอฟ พี ครับ
พี เอฟ พี เหรออืมก็คือพี่ไปรับกับเขามาอีกทีนึง
ไปรับช็อปมาครับผม
ครับอ๋อนี่ฮะเป็นแบบนี้นะ อ๋อก็คือเป็นอ่าเขาเป็นอะไรฮะเป็นแช่แข็งเหรอฮะ
เป็นแช่แข็งครับผม
อ๋อเป็นแช่แข็งมานะฮะ นี่ฮะ ปลาทิพย์นะครับเรือปลาปรุงรสปลา พี เอฟ พี นะครับอ๋อ อ่าแล้วถ้าถ้ามีคนสนสนใจล่ะฮะคือจะยังไงยังไงฮะ
มีคนสนใจก็เบอร์โทรข้างหน้าได้เลยพี่
เบอร์อะไรนะเนี่ย
อ่า ศู หกสี่ครับห้าสองสาม
ศูนย์ ศูนย์หกสี่ห้าสองสาม
เก้าเจ็ดเก้าสี่ครับ
เก้าเจ็ดเก้าสี่ชื่อพี่อะไรนะ
ครับผม อ่าเอ็มก็ได้ครับ
พี่เอ็มนะ
เอ็มนักเก็ตครับผม
ครับ ครับผมอืมถ้าใครอยากจะ อ่าสนใจนะฮะเอาไปสร้างอาชีพนะครับนี่ฮะ อันนี้อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือก้ามปูครับ
โอ้ก้ามปูนะฮะนี่ฮะ ก็คือเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
อ่านี่เรา
เอามาคลุก
มามาคลุกอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อมาคลุกอีกทีนึง โอ้ มาคลุกอ่าเป็นเกล็ดขนมปังนะฮะ
เกล็ดคลุกเกล็ดขนมปังครับผม
ครับ เหลืองๆนี่เป็นเป็นอะไรฮะแบบออกออกออกสีออกสีเหลือง
อ่า ไหนครับผมเป็นแป้งครับผม
เนี่ย เป็นแป้งนะฮะ
คลุกแป้งแล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังครับ
ครับ แป้งทางเกล็ดขนมปังเลยนะ
ครับ
ก็ทอดเลยครับ โอ้นี่แป้งก็คือเป็นสูตรทางอ่า
อ่า คือสูตรสูตรแป้งซื้อมาครับ
สูตรแป้งซื้อมาอีก
ซื้อมาอีกที
โอ้ แป้งซื้อมาอีกทีนะ แล้วก็มาคลุกเกล็ดขนมปังแต่ของเขามีแค่ตรงนี้
มีแค่นี้ครับผมแล้วก็นักเก็ต
อืม ครับครับครับอืม ประมาณนั้นนะ
อันนี้ก็ต้องรอสัก
ครับ
แป๊บหนึ่งครับ
ครับ
ทอดต้องทอดไฟอ่อน
ก็ ทอดไฟอ่อนด้วยแล้วก็ทอดไม่นาน
ไม่นาน
ไม่นานนี่ให้ดู ไฟนี้แทบไม่ติดเลยนะพี่เนี่ย
อ่านี้
ดับดับใช่ไหม <laughs> พอมันยังร้อนอยู่ใช่ไหม
มันมันมันยังร้อนอยู่พี่ มันยังร้อนอยู่
คือเราทอดไฟไฟแรงไม่ได้เลย
อ่าแล้วแต่สินแล้วแต่ตัวครับ
อ๋อแล้วตัวด้วยอ๋อไม่ใช่มามามาทอด
ใช่
ไฟเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
จะทำให้ไหม้เลยนะ
ครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็ใช้เวลานานหน่อยครับ
ทอด ครับ
เราต้องใช้ไฟเบา
ไฟเบานะ โอ้ มันไม่เหมือนพวกไก่ทอดพวกอะไรนะ
ๆไม่ไม่เหมือน
คนละอย่างกันเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ก็จะแกะให้ดูนะว่าข้างในเป็นยังไงนะ เป็นกุ้งนะอันนี้นะ
กุ้งทิพย์ครับผม
กุ้งทิพย์นะฮะโอ้ เป็นแบบนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราต้องไปคนแป้งก่อน
ครับ
แป้งมันนอน
ก็เอาไปชุบแป้งก่อน
ต้องชุบแป้งก่อนครับ
ครับ แป้งก็ต้องไปซื้อสูตรมานะไม่ใช่ว่าเอามาขายสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับของพวกนี้ ชุบแป้งแล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปังทีนึง
ก็ เก็บได้เลยครับ
ครับ เนี่ย
ขายนานแล้วครับผมสี่ห้าปีแล้วครับ
สี่ห้าปีแล้วด้วยโอ้โหขายมานานแล้วนะฮะ
ครับ
แสดงว่าอาชีพนี้ก็แสดงว่าอยู่ได้แน่นอนนะขายมานานแล้วครับอยู่ได้นะ
อยู่ได้ครับพี่อยู่ได้ครับ ผมขายสองสาขา
ครับ โอ้ขายสองสองสาขาด้วยนะฮะ
กับแฟนครับผม
ขายกาแฟด้วย
ครับ
มีที่นะฮะ
รวมได้เลยครับพี่สิบแถมหนึ่งครับ
อ่าสิบแถมหนึ่งด้วยนะ อืมห้าบาท ของกินเล่นนะครับ
สี่หนึ่งหนึ่ง โอเค
น้ำจิ้มก็จะเป็นซอสนะฮะเป็นซอสมะเขือเทศนะฮะ
ใช่ครับ
ที่เห็นอยู่นะ
สามสิบบาท สิบบาทครับ
อยู่ที่ร้านนี้มีคนคนละครึ่งด้วยนะ
มีครับผม
โอ้ มีคนละครึ่งอยู่นะประหยัดไปใหญ่ไปกันใหญ่เลยนะฮะ
นี่ต้องรอมันลอย
ครับ
กล้ามปูจะทอดช้าที่สุด
อ๋อ ครับ ใช้เวลานานหน่อยนะ
เวลานานหน่อยพี่
ครับ อ๋อคือถ้าเข้าได้ก็คือเขาจะลอยขึ้นมา
ใช่ครับ แต่ถ้ามันจมมันจะมันจะไหม้แล้วมัน
โอ้ ครับครับ อันนี้มันหนักประมาณเท่าไหร่พี่เนี่ยห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยกรัมครับ
อ๋อห้าร้อยกรัมอันนี้มีบอกเนี่ยห้าร้อยกรัมนะ ประมาณครึ่งโลนะประมาณครึ่งโล นี่ คลุกเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะอันนี้ก็เตรียมทอดได้เลยนะครับ
สีประมาณนี้ครับ
นี่ครับประมาณนี้นะ โอ้สีสวยน่ากินครับ แน่นอนนะ ห้าบาทครับราคาประหยัด
อร่อยง่ายๆราคาประหยัดครับ
ครับผมอร่อยง่ายราคาประหยัด
ห้าบาทรวมได้เลยครับ นี่เราก็เทเลย
กุ้งอะไรนะอันนี้
อ่ากุ้งทิพย์ครับ
กุ้งทิพย์นะฮะ เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะอันนี้ อันนี้อะไรไม่รู้ครับเนี่ย
นี่เป็นปลาทิพย์ครับ
ปลาทิพย์อ๋อ
ปลาทิพย์เราต้องตัดเพราะเป็นแผ่นยาว
ต้องตัดนะ ครับครับ นี่ครับปลาทิพย์เป็นแผ่นใหญ่นะ
ใหญ่
อันนี้รู้สึกเขาก็มีขนมปังแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่เรามาใส่เพิ่มอีกนะ
เรามาคลุกแป้งของเรา
อ่าครับ
จะได้เพิ่มความกรอบ
ครับได้เพิ่มความกรอบนะ
ไฟแรงไฟแรง
ครับ เอ่อถ้าถ้ามีคนจะลงลงทุนนะ
อ่าลงทุนแรกๆก็ได้อยู่นะพี่
ประมาณเท่าไหร่
ลงทุนแรกๆก็ประมาณถ้าไม่รวมสูตรก็ประมาณสัก ห้าพันได้ครับ
ห้าพันนะ
ห้าพันขายได้เลย
แต่ก็รวมสูตรแป้งด้วย
ถ้ารวมสูตรแป้งด้วยก็
ครับแต่ถ้ามีคนอยากไปขายก็คือมาเอาสูตรแป้งกับพี่
ได้ครับผมส่งให้ไม่ต้องซื้อก็ได้
อ๋อ ครับครับ อ่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเดี๋ยวมาเอากับพี่เขาเลยนะ สูตรแป้งนะครับ
ได้เลยครับ
เรียบร้อยได้แล้วนะ เออ วันนี้ก็ขอบขอบคุณพี่มากเลยนะฮะ
ครับ
อ่าที่ให้มาถ่ายทำรายการนะครับผม
ครับ
ฝากร้านหน่อย
อ่า ร้านนักเก็ตครับผม ห้าบาท
ครับ
ของ พี เอ พี ครับผม
ครับ
มีขายที่
ที่ไหนบ้างนะ
หน้าบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับ
ครับ
แล้วก็ตลาดมุมตึกสี่แยกกระทุ่มแบนครับผม
ครับผมอืมโอเค
ครับ
ขอบขอบคุณมากครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ